สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมมาพบกับผมช่องแชร์เรื่องเกษตรนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาบอนสีนะครับ เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ สำหรับ ต้นบอนสีนะครับที่ได้ทำหน่อเอาไว้นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับอายุ ระยะเวลาในการทำนะครับ ก็ สิบสองถึงสิบสาม วันแล้วนะครับผม ซึ่งก็มีบางต้นนะครับที่เขาเริ่มจะได้หน่อแล้วนะครับผม วันนี้นะครับจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็ต้นนี้เลยนะครับ ที่ได้ทำ เมื่อ อี พี หนึ่ง นะครับผม สิบสอง วันที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเศรษฐีพันล้านนะครับผม ซึ่งตัวต้นของเขานะครับ เขาจะมีหัวเล็กๆนะครับ ถ้าหัวไม่โป้งนะครับ ซึ่งยังเล็กอยู่ผมเองนะครับ ก็ไม่อยากจะทำการผ่าออกนะครับ ไม่อยากจะตัดหัวออกนะครับ แล้วก็เอามาผ่า เช่นเดียวกันนะครับกับ ตัวนี้นะครับ ชายชน ตัวนี้นะครับจะหัวใหญ่กว่า เศรษฐีพันล้านนะครับสักหน่อย สังเกตนะครับ แต่ช่วงที่ผ่านมานี้นะครับ รากนะครับมัน มันออกเยอะนะครับผม เพราะว่าตัวผมเองนะครับ ใช้ฝา แก้วนะครับ มาอบ เอาไว้นะครับ ให้หน่อมันโตเร็วนะครับ ให้รากมันแบบว่าสมบูรณ์นะครับ ทำให้ต้นมันมันสวยงามนะครับ กลายเป็นว่ารากมันเยอะนะครับผม ผมก็เลยต้องตัดรากออกไปบ้างนะครับ เพิ่งจะตัดราก เมื่อวานนี้นะครับ สังเกตว่ารากจะน้อยลงแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ เห็นสังเกตนะครับว่าจะมีหน่อนะครับ ตอนนี้หน่อของเขานะครับ ก็เริ่มจะแทงออกมาแล้ว ก่อนหน้านั้นนะครับ หน่อมันแทงออกมาไม่ได้นะครับ เนื่องจากรากมันบังนะครับ พอตัดรากนะครับ วันนี้นะครับ หน่อก็เริ่มขยับมาเล็กน้อยแล้วนะครับ จากเมื่อวาน นี่นะครับ หนึ่งหน่อนะครับ ด้านในก็เช่นกันนะครับ สังเกตว่ามันจะเป็นสีเหลืองๆนะครับ เพราะว่ามันโดนรากบังนะครับ ก่อนหน้านั้น แทนที่มันจะจะโตนะครับ มันก็จะค่อยๆหดไปนะครับผม สำหรับชายชนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเศรษฐีพันล้านกันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สิบสอง วัน นะครับ หน่อโตแล้วนะครับสำหรับเศรษฐีพันล้านนะครับ ตัวนี้ ตัวผมเองก็ย้ายลงกระถางนะครับ เมื่อสี่วันที่แล้วนะครับ เปลี่ยนกระถางนะครับ จากกระถางเล็กๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เปลี่ยนลงกระถางใหญ่นะครับ ซึ่งจะเลี้ยงเป็นต้นแม่นะครับ ให้เป็นฟอร์มกอสวยๆนะครับ ผมก็เลยขยายกระถางนะครับ แต่ว่าใบพวกนี้นะครับเขาจะไม่สวยซะหน่อยเลี้ยงกลางแจ้งนะครับแล้วไปโดนน้ำฝนด้วยนะครับทำให้ ใบมันเสียนะครับผมเนี่ยนะครับจากกัดสีสวยๆก็เสียไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มใบใหม่นะครับนี่นะครับหลอดใหม่ก็แทงมาแล้ว นะครับเดี๋ยวมาดู หน่อกันดีกว่านะครับ ทางนี้จะชัดกว่านะครับ นี่นะครับหน่อของเขานะครับ เริ่มอาจะโผล่เป็นใบแล้วนะครับ สังเกตนะครับ สองหน่อนะครับที่ว่าเป็นหน่อ ยาวที่สุดนะครับแล้วก็จะมีหน่อเล็กๆนะครับ อีกนะครับผมที่กำลังขึ้นนะครับกำลังงอกนี่นะครับตัวนี้ก็หนึ่งหน่อนะครับ อ่าตัวนี้เป็นหน่อยาวนะครับ นี่ด้วยนะครับนี่ก็เป็นหน่อโตนะครับนี่นะครับ นี่เขาเริ่มจะมีใบนะครับแทงหลอดใบสีเขียวแล้ว มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับฝั่งนี้ก็จะมีหน่อนะครับเล็กๆนะครับที่กำลังออกเช่นกันนะครับ สำหรับเศรษฐีพันล้านนี่นะครับก็ หน่อออกมาเยอะนะครับ ภาพสั่นๆหน่อยขออภัยนะครับผม นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมองเห็นหน่อชัดนะครับผม ตอนนี้ก็ เริ่มจะผลิใบแล้วนะครับ อีกไม่เกินเจ็ดวันนะครับน่าจะ ต้องขออภัยนะครับสักครู่นะครับ มีตัวป่วนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อีกไม่เกินเจ็ดวันนะครับน่าจะผลิใบนะครับผมสำหรับเศรษฐีพันล้านนี้นะครับสองหน่อถือว่าเร็วมากนะครับวิธีนี้ที่ผม ได้ทำลงไปนะครับใน อี พี แรกนะครับในการคลิปทำหน่อนะครับบอนสียกโคนนะครับผมยกโคนต้นขึ้นนะครับ แล้วก็จัดรากนะครับให้ตัวหน่อนะครับตัวเขี้ยวเล็กๆนะครับมัน มันโดนแสงนะครับผม โดนอากาศด้านบนนะครับ จะทำให้หน่อมันออกเร็วนะครับโตเร็วขึ้นนะครับ สองตัวนะครับตัวแสบ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้มีหนอนยักษ์มากวนนะครับ สองตัวก็ นี่นะครับก็เป็นต้นที่ผมทำนะครับส่วนต้น อ่าพวกนี้นะครับเขาก็จะยังไม่ ไม่แตกเขี้ยวออกเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่า ทั้ง สองต้นนี้นะครับเขายังไม่มีหัวนะครับสังเกตได้เลยนะครับว่า จะมีแค่โคนนะครับนี่นะครับโคนเล็กๆเลยนะครับ แต่ก็ก็มีเขี้ยวนะครับแต่ว่าเขายังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ ขออภัยนะครับเดี๋ยวขอหาแสงนิดนึง นะครับตัวนี้ก็เมืองเกาะเกร็ดนะครับ ไม่แน่ใจแล้วนะครับผมดูจาก กระดูกนะครับออกเป็นสีนะครับแล้วก็ขอบใบมีสีนะครับ สีดำแดงสีแดงๆนะครับ คล้ายๆเรนูนครนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจนะครับ เขายังไม่กัดด่างครับ นี่นะครับ เขี้ยวของเขานะครับก็จะอยู่ตรงนี้ มันจะมองยากสักนิดนึงนะครับตรงนี้ตรงนี้ นะครับ เล็กๆนะครับ ซึ่ง ตัวเนี้ย เขายังไม่มีหัวนะครับ เลยทำให้ เขี้ยวนะครับ มันโผล่ออกมายากนะครับผม เนี่ยครับจะมองเห็นได้ชัดเลยนะครับ มุมนี้หนึ่งเขี้ยวนะครับ คาดว่าอีกไม่นานนะครับ น่าจะ โตนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ตรงนี้นะครับหนึ่งเขี้ยวจะเป็นสีดำๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้เป็นการเลี้ยง แบบคลุมคลุมไปเลยนะครับ แบบนี้ สังเกตว่าจะมีละอองน้ำนะครับ รอบฝาเลยนะครับ เยอะมากนะครับ มาอีกแล้วนะครับ ผมไอ ขออนุญาตเอาหนอนน้องหนอนน้อยเก็บก่อนนะครับ ก็มาต่อกันครับ นี่นะครับ การเลี้ยงแบบนี้นะครับ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับสำหรับการทำหน่อนะครับผม ข้อดีนะครับก็คือมันทำให้ความชื้นนะครับ มันคลุมอยู่ในบริเวณหน่อและรากนะครับ อยู่ตลอดนะครับ มันจะทำให้ต้นไม้ของเรานะครับ สมบูรณ์ หน่อนะครับ มันก็จะโตไวด้วยนะครับ ถ้าไม่โดนรากบัง แต่ข้อเสียนะครับ มันก็จะทำให้รากงอกเร็วนะครับ รากที่เขางอกด้านบนนะครับ มันก็จะ เริ่มแทงออกมานะครับ รากงอกเร็วนะครับ มันก็จะทำอาจจะทำให้รากนะครับ มันไปเบียดนะครับ ตัวหน่อนะครับ หรือไปคุมตัวหน่อนะครับ จนตัวหน่อนะครับ มันจะหดลงไปนะครับ งอกออกมาไม่ได้นะครับ ผม นี่ก็เป็นข้อเสียนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะครับ ต้องการเลี้ยงต้นนะครับ แบบ ไม่ได้ทำหน่อนะครับ ผมเลี้ยงต้นอ่อนเลี้ยงต้นที่เพิ่งคัดลงมาใหม่นะครับ ใช้วิธีนี้นะครับในการทำก็ได้นะครับ จะได้ผลดีมากนะครับทำให้ต้น สมบูรณ์นะครับ รากขยายเร็วนะครับ ผม แล้วก็เอาแช่น้ำไว้นะครับถาดน้ำนะครับ แบบนี้นะครับ แช่น้ำเอาไว้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะดูดน้ำขึ้นมานะครับ แล้วก็มาคายละอองน้ำนะครับ ด้านบน จะดีกว่าแช่น้ำไว้เฉยๆนะครับ นี่นะครับ ที่ผมเองก็เพิ่งถอดไปนะครับสำหรับต้นนี้ต้นนี้ ชื่อว่าพรเจ้าสัวนะครับ แต่ว่าเขาไม่กัดด่างนะครับ กัดเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ สังเกตว่ารากเยอะมากนะครับ ผม รากแตกออกมาเยอะมาก แล้วกำลังแตกอีกนะครับขาวๆเล็กๆนะครับนี่นะครับ สาเหตุนะครับก็คือ คุม คุมถ้วยไว้นะครับ ตอนนี้ผมก็อ่าเลยต้องถอดออกนะครับ แล้วเดี๋ยวจะตัดรากบางส่วนนะครับ ที่ว่าเขาแก่แล้วรากแก่ๆนะครับ ตัดออกนะครับ แล้วก็ อ่าจะเป็นส่วนที่อยู่ ใกล้เขี้ยวนะครับ เขี้ยวของอ่าต้นอ่อนอ่าต้นนี้นะครับ ต้นแม่นะครับ เขี้ยวต้นอ่อนนะครับ ก็จะตัดออก นะครับ ต้องทำใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นพรหมพิมานนะครับ เป็นไม้เล็กนะครับ ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็เอามาเลี้ยงรวมๆกันนะครับ หลอดใหม่ก็น่าจะกัดสีนะครับผมนี่นะครับ แดงๆแล้ว ซึ่ง ช่วงนี้นะครับ มันฝนตกเกือบทุกวันนะครับ ส่วนใบไหนโดนฝนนะครับ ส่วนมากก็จะ ออกลักษณะนี้เลยครับ ใบเสียนะครับผม ถึงแม้คุมแล้วนะครับ ก็มีละอองนะครับ ผมไม่ได้ทำโรงเรือนแบบใหญ่ๆนะครับ นอกนั้นนะครับ จะเป็นไม้ที่ เขายังไม่มีหัวทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างเทพอัศราตัวนี้นะครับ ที่ยังไม่กัดนะครับ เขาก็ยังไม่มีหัวนะครับ แต่ว่าผมเอามาคุมนะครับ เลี้ยงรากเอาไว้ นะครับ ให้เขา โตเร็วนะครับ ไม้เดือนเดียวนะครับ เทพอัศรา นี่นะครับ มาดูนะครับ อ่า หน่อนะครับ นี่นะครับ สองหน่อ นะครับ ที่ว่า อ่า เริ่มจะโตแล้วนะครับผม กับต้นนี้นะครับ ชายชน เปรียบเทียบกับชายชนนะครับ ตัวนี้ก็ได้สองหน่อเหมือนกันนะครับ สองต้นนะครับ ที่ได้ทำไว้นะครับ ตัวนี้ ไวมากนะครับ เขาโตเร็วมาก ประมาณเกือบเกือบ อ่า ประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับ ยี่สิบกว่าวัน จากที่ทำไว้นะครับ แล้วก็หน่อนะครับ นี่นะครับ ก็แทงใบแล้วนะครับ เกือบเกือบเดือนนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ สิบสอง วันทำตั้งแต่ อ่า เริ่มทำคลิปนะครับ ทำหน่อ อี พี หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็ สิบสอง วันแล้ว จากที่ผมดู วันที่ผมลงคลิปนะครับ ผมทำวันนั้นเลย สิบสอง วันแล้ว ก็ สังเกตว่า ยอดใบกำลังจะโผล่แล้วนะครับ ใบอ่อน ตัวนี้นะครับ เกือบเกือบเดือนนะครับผม ก็เป็นตัวทดลองนะครับ ทำก่อนนะครับ สำหรับชายชน ก็ได้ต้นสองต้นแล้วนะครับ แล้วก็แต่ละต้นนะครับ ก็มี ใบที่สองออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ใบที่สอง นะครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนได้รับชมนะครับ แล้วก็มาบอกข้อดีข้อเสียด้วยนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับ มาให้เพื่อนๆดูนะครับ วิธีนี้นะครับ จะช่วยให้เราเลี้ยงใบได้เยอะนะครับ นี่นะครับ ในการคุมนะครับ คุมแล้วพันเอาไว้นะครับ เราจะเลี้ยงใบได้เยอะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เลี้ยงบอนสีของเราในตู้อบนะครับ ก็จะมีใบได้เยอะเช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็สอง อ่า สาม สี่ ห้า หก หกใบนะครับ ผม หกใบแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ผมเด็ดใบทิ้งไปนะครับ เด็ดใบเก่าๆทิ้ง เพราะว่าอ่า อ่า มีหลายท่านนะครับ แนะนำว่าเด็ดใบเก่าๆทิ้งนะครับ มันจะทำให้ใบใหม่ออกมาแบบ กัดสีนะครับ ผม ก็เลยลองทำดูนะครับ แต่จริงๆแล้ว เขาบอกว่าถ้าไม้เราเลี้ยงจนไม้มีหัวนะครับ ถ้าบอนสีของเรายังไม่กัดหัวนะครับ ให้ อ่า ทำการตัด ตัดใบทิ้งออกหมดเลยนะครับ ผม แล้วรอให้ อ่า ใบใหม่แตกออกมา ใบใหม่จะกัดสีนะครับ มีหลายท่านลองทำแล้วได้ผลนะครับ ตัวผมเองก็ไม่กล้าตัดนะครับ ไม่กล้าตัดออกทั้งหมด เนื่องจากว่าเขายังไม่มีหัวนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง ใบเขาสวยงามด้วยนะครับ ถึงจะเป็นสีเขียวก็ยังสวยอยู่ในสายตาผมนะครับ ก็เดี๋ยวรอแขนงรอลูกเขาดีกว่านะครับ ดูว่าเขาจะกัดด่างให้เราไหมครับ คลิปนี้นะครับ ก็มาขออัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ